สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาในช่วงของ Gunpla line up นะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะฮะร่วมมือช่วยกันโหวตนะฮะที่มุมด้านขวาบนนะฮะของคลิปจะมีเครื่องหมายตัว i อยู่นะฮะถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผมเอาตัวไหนมารีวิวนะฮะหรือเพื่อนๆชอบตัวไหนเป็นพิเศษก็กดโหวตจากตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะฮะก็จะมาเอ่อเป็น high grade นะฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะฮะ Gundam Barbatos Lupus ครับผม ตัวเอ่อ Lupus Rex โอเคตัวนี้จะมาในรูปแบบของเอ่อร่างอัปเกรดใหม่ของบาบาทอสนะฮะที่ว่าถูก Mobile Armor นะฮะยำไปนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยก็ได้ร่างอัปเกรดใหม่นะตัวนี้จะวางขายในวันที่เก้านะฮะถ้าจำไม่ผิดเก้ากุมภาพันธ์นะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนนะครับผม ก็ตัวนี้อย่างที่เห็นในรูปเนี่ยตัวมือน่าจะเป็นสีดำนะครับแต่ว่ารูปโปรโมทเนี่ยเขาให้เป็นมือเป็นกรงเล็บสีเหลืองนะฮะแล้วก็จะใช้อาวุธแบบดั้งเดิมนะฮะก็คือไอ้ตุ้มเหล็กอ่ะไม่ใช่ตุ้มเหล็กดิกระบองเหล็กนะฮะแต่ว่าจะเพิ่มแฉกขึ้นมานิดหน่อยนะฮะแล้วก็เอกลักษณ์ก็น่าจะอยู่ที่กรงเล็บนะฮะแล้วก็ตัวหางนะฮะด้านหลังนะครับโอเคเรามาข้ามกันที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับอันที่สองนี่ไม่ใช่ตัวต่อไป <laughs> โอเคมันเป็น part เสริมนะฮะก็จะเป็น part เสริมของ high grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะฮะ Mobile Suit Option Set แปดครับผมอันนี้ก็จะแถม เอส เอ ยู Mobile Worker นะฮะแล้วก็มีมือของ Reginlaze นะครับมาสองอันก็คือซ้ายขวานะฮะแล้วก็มีขวานทั้งหมดสามแบบครับผมแล้วก็มี Joint Part มาให้อีกสามอันนะฮะก็เอาไว้เล่นกับเออมีโล่ด้วยครับมีเอ้ยโล่ติดไหล่นะครับอีกหนึ่งอันนะครับก็เอาไว้เล่นกับตัวที่ออกก่อนหน้านั้นนะครับรู้สึกว่าเซต part แปดจะออกช้าไปหน่อยนะจ๊ะโอเคเราข้ามมาที่ตัวต่อไปเลยดีกว่าครับตัวต่อมานะฮะออกวันที่เก้าเหมือนกันครับผมเก้ากุมภาพันธ์เนื่องจากเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งความรักนะฮะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยฉะนั้นหมีมาทั้งครอบครัวเลยครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ HGBF หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ Papagguy ราคา หนึ่งพันแปดร้อย เยนครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็เอาไว้เล่นกับตัวก่อนหน้านั้นที่ออกมาคู่กับหมีแม่ลูกนะฮะตัวนี้ก็จะเพิ่มมาก็จะมีหมวกแล้วก็ไม้เท้านะฮะแล้วก็สีที่แตกต่างกันเท่านั้นเองสำหรับราคา หนึ่งพันแปดร้อย เยนเพื่อนๆก็คิดดูแล้วกันนะครับว่าจะสนับสนุนไหมแต่สำหรับคนชอบหมีผมว่าก็ควรจะเก็บไว้นะ อันดับต่อมานะฮะ ยังมาไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะสำหรับ high high grade นะฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับเปตตี้จีกายนะฮะ Soda Pop Blue and Ice Candy ตัวนี้เจ้าตัวลูกหมีเนี่ยก็ออกมาเรื่อยๆนะฮะ นอกจากว่าจะครบทุกสีแล้วคราวที่ก่อนก็เป็น costume หมาแมวไปแล้ว คราวนี้ก็มาเป็นแนวหวานๆนะฮะ Soda Pop กันเลยทีเดียว ก็อย่างที่บอกครับเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะซื้อให้สาวๆ ในราคาที่ห้าร้อยห้าสิบเยนนะฮะ แล้วก็คู่ใหม่ตัวหนึ่งครับ high grade นะฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพตตี้จีกายนะฮะ Better Sweet นะฮะ Brown and Chocolate ตัวนี้ก็จะมาในโทนสีชมพูดำเออชมพูส้มนะฮะ แล้วก็ถือช็อกโกแลตมาด้วยเอ่อถ้าดูความน่าซื้อตัวนี้ผมว่าน่าซื้อกว่าตัวที่แล้วนิดนึงแล้วกันนะฮะ ราคาเท่ากันครับ ห้าร้อยห้าสิบ เยนนะฮะ ต่อไปครับเรามาเริ่มกันที่ Master Grade ของเดือนนี้นะฮะ Master Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะฮะ Freedom Gundam เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ Combination Set นะฮะ แล้วก็คือพิเศษนิดหน่อยก็คือแถมเอ่อ Figure-rise Bus ที่เป็นของคิระยามาโตะนะฮะ ก็กล่องเดิมครับเหมือนทุกอย่างที่เอ่อ สองจุดศูนย์ ที่ออกมานะฮะ ก็คือ แต่ตรงนี้จะเพิ่มเอ่อตัว Figure-rise Bus คิระยามาโตะแต่ว่าราคาไม่ใช่ตัวเดิมนะ ราคาเพิ่มเป็นเอ่อ ห้าพัน เยน ถ้าตัวเก่านี้มัน สี่พันห้าร้อย เยนนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็หมายความว่ากล่องนี้ก็จะราคาเพิ่มขึ้นถึงจะมีตัวคิระแถมมาก็เถอะ ก็มันก็ไม่เชิงแถมนะครับ ก็เพราะว่าอันต่อไปนะฮะ ก็คือ Figure Life Bus Luck Cry นั่นเองนะฮะ ก็เหมือนจะเอามาให้วางคู่กันนะฮะ กับตัวเอ่อเจ้า Freedom นะฮะ ก็คิดว่าตัวนี้สำหรับผมนะ เอ่อ ตัวที่แล้ว Super Fumina เนี่ยน่าสนใจกว่า สำหรับ Luck Cry เนี่ยมันก็ธรรมดานะฮะ ก็อย่างที่เห็นในรูปก็คือเขาก็จะวางคู่กันทั้งอัสลันซาร่าแล้วก็คิรายามาโตะ เอามาวางคู่กับ Freedom ก็ก็โอเคประมาณหนึ่งแค่นั้นเอง <laughs> ก็ก็เฉยๆนะฮะ ไม่ไม่ได้คิดว่าจะซื้อเท่าไหร่ หรือเพื่อนๆคิดว่าไงก็ลองกดโหวตกันดูนะฮะสำหรับตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะฮะ ของเดือนนี้นอกจาก Barbatos Lupus Rex แล้วเนี่ย ตัวนี้เลยครับ HG นะฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Reginlaze Julia ครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนนะฮะ ตัวนี้คือถ้าคิดว่าคุ้มแน่นอนนะ เพราะอย่างน้อยก็มี stand มาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็คือร่างเนี่ย มันอลังการมากเลยนะ ดูเพื่อนๆลองดูรูป คือ คือตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย ตอนแรกเนี่ย ผมมีความสนใจมากกว่า Barbatos Lupus Rex อีกนะ คือผมเล็งไว้แล้วว่ายังไงตัวนี้เนี่ย ต้องมีรีวิวแน่นอน ไม่ต้องรอเพื่อนๆโหวต <laughs> โอเค เรามาดูขึ้นตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เพื่อนๆก็สนใจหรือเปล่า กับ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย นะฮะ Full Mechanic Gundam Barbatos Lupus Rex นะฮะ ถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ย เอ่อเขาจะแถมฐานนะฮะ แล้วก็มี decal มาให้ด้วยนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ไทยอ่ะจะได้ decal ด้วยหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ก็ ราคาผมไม่แน่ใจนะฮะว่า สามพันสองร้อย หรือ สามพันสี่ร้อย เยนนะฮะ แต่น่าจะ สามพันสองร้อย เยนมั้ง หรือ สามพัน เยน อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ เพราะว่า เออมันยังมาแค่หน้ากล่องนะ ที่ผมเห็นนะ แต่โดยปกติทั่วไปแล้วมันก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน สามพัน เยน สามพันห้าร้อย เยน อะไรประมาณเนี้ย ก็ตัวนี้ เอ่อ ถ้าเทียบกับ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะฮะ เอาความสวยก่อน ความสวยหรือความสมดุลน่ะ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สวยและสมดุลกว่านะฮะ แต่ถ้าต้องการ แบบใหญ่อลังการแถมฐานให้ด้วย แถม decal ให้อีกต่างหาก ก็เล็งมาที่ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย แล้วกันนะครับ ก็สำหรับเดือนนี้นะฮะ ก็คร่าวๆนะฮะ ก็จะมีเท่านี้ส่วนที่เป็นพรีเมียม Bandai นะฮะ อันนี้ขอไม่พูดถึงแล้วกัน พรีเมียม Bandai เดือนกุมภานี้เยอะมากนะฮะ สิบกว่าตัวนะฮะ แล้วก็เป็นแบบ เอ่อ รี reproduct ก็มีนะฮะ ก็ทำให้คิดว่า เอ่อ เดือนนี้เนี่ย ผมจะต้องซื้อแน่ๆนะฮะ ถ้าไม่นับเจ้าวัวนะฮะ ที่จะออกวันที่หนึ่งนี้นะฮะ ก็มีสองตัวแน่ๆนะฮะ คือ Barbatos Lupus Rex นะฮะ แล้วก็ Reginlaze Julia นะฮะ หรือเพื่อนๆคิดว่ายังไงอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างให้ผมทราบด้วยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนะฮะ Gunpla line up สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะฮะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนะฮะ ในคลิปต่อๆไปนะครับ มีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมโหวตให้ผมทราบด้วยนะฮะว่าคุณอยากดูตัวไหน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ